ประกาศตนเป็นอุบาสกถึงสรณะสามเป็นคนแรกในโลก เมื่อเศรษฐีได้บรรลุธรรม คือธรรมจักษุแล้ว ท่านบรรยายว่ามีลักษณะพิเศษคือ ข้ามความสงสัยได้แล้ว ปราศจากถ้อยคำแสดงความสงสัย ถึงความเป็นผู้แกล้วกล้า ไม่ต้องเชื่อผู้อื่นในคำสอนของพระศาสดา ได้กราบทูลชมเชยพระธรรมเทศนา และประกาศตนเป็นอุบาสกว่า ข้าพระพุทธเจ้านี้ ขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะ ขอพระองค์จงทรงจำข้าพระพุทธเจ้าว่า เป็นอุบาสกผู้มอบชีวิตถึงสรณะ จำเดิมแต่วันนี้เป็นต้นไป เศรษฐีซึ่งเป็นบิดาของพระยสะนี้ ได้เป็นอุบาสกผู้กล่าวอ้างพระรัตนตรัยเป็นคนแรกในโลก ท่านเรียกว่า เตวาจิกะอุบาสก อนุญาตให้บุตรชายบวชเป็นพระภิกษุ ส่วนยสกุลบุตรได้ฟังธรรมที่ทรงแสดงแก่บิดาซ้ำอีกครั้ง ก็ได้บรรลุพระอรหันต์เป็นพระอรหันต์ พระพุทธเจ้าทรงคลายอิทธาภิสังขาร เศรษฐีจึงได้เห็นยสกุลบุตรนั่งอยู่ ก็กล่าวว่า พ่อยสะ แม่ของเจ้าโศกเศร้าคร่ำครวญถึง เจ้าจงให้ชีวิตแก่มารดาของเจ้าเถิด พระพุทธเจ้าตรัสถามเศรษฐีว่า ควรหรือที่ยสกุลบุตรผู้มีจิตพ้นจากอาสวะทั้งหลายแล้ว จะกลับไปบริโภคกามดังครั้งก่อน เศรษฐีกราบทูลว่า ไม่ควรเลยพระพุทธเจ้าข้า การที่จิตของยสกุลบุตร พ้นจากอาสวะทั้งหลายเพราะไม่ถือมั่น เป็นลาภของยสกุลบุตร ยสกุลบุตรได้ดีแล้ว จากนั้นกราบทูลนิมนต์ให้พระพุทธเจ้าเสด็จไปเสวยภัตในเรือนของตน พร้อมด้วยยสกุลบุตร พระพุทธเจ้าทรงรับโดยดุษณีภาพ เมื่อเศรษฐีกลับไปแล้ว ยสกุลบุตรได้กราบทูลขอบรรพชาอุปสมบท ซึ่งพระพุทธเจ้าทรงให้การอุปสมบทแล้ว นับเป็นพระอรหันต์รูปที่เจ็ด คือพระพุทธเจ้าหนึ่ง ปัญจวัคคีย์ห้า และพระยสะหนึ่ง พระพุทธเจ้าตรัสประทานการบวชให้แก่ยสะว่า จงเป็นภิกษุมาเถิด ธรรมอันเรากล่าวดีแล้ว เธอจงประพฤติพรหมจรรย์เถิด ทันใดนั้น เพศคฤหัสถ์ของเขาหายไป เป็นผู้ทรงบาทและจีวร อันเกิดจากฤทธิ์ คือบุญญฤทธิ์ ซึ่งเป็นกุศลกรรมในอดีต เวลาเช้า พระพุทธเจ้าเสด็จพร้อมด้วยพระยสะ ถึงแล้วประทับนั่งบนอาสนะที่เขาปูถวาย ลำดับนั้น นางสุชาดา และอดีตภรรยาของท่านพระยสะ พากันเข้าเฝ้า ถวายบังคมแล้วนั่งณที่ควร พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงแสดงอนุบุพพิกถาแก่นางทั้งสอง คือ หนึ่ง ทานกถา พรรณนาเรื่องทาน สอง ศีลกถา พรรณนาเรื่องศีล สาม สัคคกถา พรรณนาเรื่องสวรรค์ สี่ กามาทีนวกถา พรรณนาโทษของกาม ห้า เนกขัมมานิสังสกถา พรรณนาอานิสงส์แห่งการออกจากกาม เมื่อพระพุทธเจ้าทรงทราบว่า สตรีทั้งสองมีจิตสงบ มีจิตอ่อน มีจิตปลอดจากนิวรณ์ มีจิตเบิกบาน มีจิตผ่องใสแล้ว จึงทรงประกาศพระธรรมเทศนา ที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายทรงยกขึ้นแสดงด้วยพระองค์เอง เรียกว่าสามุกกังสกา คือ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค ทั้งสองท่านได้เกิดดวงตาเห็นธรรม คือธรรมจักษุ ปราศจากธุลี ปราศจากมลทินว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่ง มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งมวล มีความดับเป็นธรรมดา ณที่นั่งนั้นแล ดุจผ้าที่สะอาด ปราศจากมลทิน ควรได้รับน้ำย้อมเป็นอย่างดี ฉะนั้น